สวัสดีค่ะ พี่อ้อมนะคะ วันนี้นี่ มีเมนูเมี่ยงปลาทูมาฝากนะคะ นี่ เดี๋ยวมารีวิวเลยดีกว่าว่าเป็นยังไงบ้าง ใส่เส้นนะคะ ก็ปลาทูเนี่ยค่ะ ตัวใหญ่ๆเลยค่ะ สั่งจากร้านยำยัมมี่ไทยนะคะ ใครสนใจสั่งได้ค่ะ เนี่ยค่ะ อ้วนๆเลยค่ะ นี่ค่ะ ร้อนๆมีเส้นนะคะ แล้วก็มีนี่ค่ะ ก็มีผัก ค่ะ น้ำจิ้มนะคะ ก็หอมนิดนึง กินเลยค่ะ อืม อร่อยค่ะ อืม ใบมิ้นท์ใบโหระพานะคะ ใส่น้ำจิ้มอีกนิดนึง อืม แวะมานะคะที่ร้านนัวลาวไทย เจ็ดหกแปด จอร์จสตรีท ซิดนีย์ค่ะ ขอบคุณค่ะ